สอนสอนเด็กสอนเพื่อนปอกกล้วยสิ
กัดดิ อืมโอ้ อ้าวมาเจอมอนเบอรี่อีก โอ้ลูก
It's the motherfucking D O double G.
สวัสดีค่ะวันนี้
เอาไหม
วันนี้กล้วย
ไม่
วันนี้หนู
วันนี้หนูจะมารีวิวอะไรคะ
หนูหนูมีกล้วย
หนูต้องพูดฮัทแช่ชัดๆสิลูก หันมาหากล้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะพาเพื่อนๆมาดูกล้วยนะคะที่นี่
มาดูกล้วยเหรอคะ
นี่แม่เธอลูกจับ
ไหน
กล้วยหอมทอง
แมวจ๋าลูกจับ
เงียบเงียบ
ว้าว เฮ้
อยากกิน
อยากกิน
อาชิมเลย
โอเค
เก็บเอาเลยจากต้น
เก็บจากต้นเลยนะครับ
<laughs> แกะไม่ได้อะ
หักเลยลูก
หัก
หักไปข้างหลัง
กินด้วยกินด้วย
หักไปข้างหลัง
กินด้วยกินด้วย
นี่เอามากินเอามากิน
เด็กๆแกะจากต้น
ก็
อ่ะปอก
เลย
กำลัง
เลย
อ่ะปอก
หิว
ปอก
เลยปอก
เลยเนี่ยครับ
ยังไงปอกอ่ะรีวิวให้เพื่อนดูซิปอกยังไง
ปอกยังไง
ปอกกล้วย
ปอกกล้วยยังไง อร่อยไหม
เจ๊คำทำให้น้องดู ตั้งขึ้น
นี่
อ่ะกัดคำแรกสิ
หนูแกะไม่ได้
สอนน้องสิ
อ่ะ
อ่ะกัดดิ
สอนสอนเด็กสอนเพื่อนปอกกล้วยสิ
อืมโอ้ ปอกยังไงครับ
เออบอกแล้ว
เดี๋ยว
ปอกเสร็จแล้ว โอ้เด็กๆอร่อยมาก
โอ้
กล้วยสุกคาต้น
ให้เดดีชิมเนี่ยให้เดดีชิม
อ๋อ อร่อยอร่อย
หวาน
อร่อยมากเยี่ยมหน่อย โอเคนะครับนะ
อ่ะตัด เอามีลูกสองเลยเหรอ
สุก คาต้นเลย
ตัดเลยครับ ระวังโดนตัวเองนั่นนะ โอ้ยเละเละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามา
เอ๊ะอะไรเนี่ย เอาว่าจะฟันเข้ามาแข็งๆ
ค่อยๆถือไม่งั้นมันจะหล่นอ่ะ ถือไป
เราจะกินเราจะกิน
กล้วยสุก ในต้นเลยนะครับ เราพาเด็กๆมากิน ไหนน้องจ๋าอย่าเพิ่งเดินมา โอเค เดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเลี้ยวๆไปเลย อ้าวมาเจอมอนเบอรี่อีก โอ้ลูกใหญ่เลย กินให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ กินให้เพื่อนๆดูหน่อย
ข้างล่างมันหนาเยอะเลย
อร่อยไหม <laughs> เปรี้ยวเหรอ อ่า
ไอ้เก็บลูกไหนก็หวานไอ้
เอาพ่อถือ ถือเอา
ไอ้เก็บลูกไหน
ครับ ได้สองเครือนะครับ วันนี้
มีสองเครือ มีของให้กิน
อืมอร่อยมากเลย
หวานใช่ไหม
หวาน
อืม
ลองจับ